สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dark Deception กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมและวันนี้วันที่หลายๆคนรอคอยก็ได้มาถึงแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือการที่ผมได้กลับมาทำแรง S ในเกมนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแรง S ด่านที่ผ่านๆมา chapter ก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องผมนั่นเองนะครับผมขออธิบายสั้นๆนะครับว่าแรง S คืออะไรแรง S คือการที่เราเล่นได้สมบูรณ์แบบโดยไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตายคือเราจะไม่ตายเลยนะครับแล้วก็เราจะเก็บ shard ติดต่อกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เราต้องหาความลับด้วยนั่นเองนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงได้เวลาแก้แค้น ก่อนหน้านี้ผมได้ไป up skill มาแล้วนะแล้วก็ผมก็ได้เปลี่ยน skill ที่ผม
I guess everyone has
จะใช้ประจำด้วยว่าไง มีใครจำผมได้หรือเปล่าล่ะ
can help you with.
ฮะ จำกันได้หรือเปล่าครับผมกลับมาใช้บริการอีกรอบแล้วไงล่ะ มาเดี๋ยวเราจะ skip ตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะ เน้นทำเวลานะครับผม
I don't know what she's talking about.
5 minutes later.
เอาละถึงสักทีเสียเวลาคุยกับ Nurse ตั้งนานแล้วมันข้าม cutscene ไม่ได้ด้วยนี่แหละทำให้เราเสียเวลาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแกต้องโดนล้างแค้นไอพยาบาลโรคจิต แล้วตอนนี้คือสิ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็น่าจะเป็นความลับนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าความลับมันมีจุดไหนบ้างนี่คือมาเล่นแบบว่า สดสด เรามาหากันสดสดเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดเซตก่อนจัดเซตที่เราจะใช้ผมจะใช้เป็นทางด้าน แม่เหล็กกับ อะไรดี
Ladies, the
Primal Fear แล้วกันนะครับโอเค
complete lockdown.
เดินติดประตูไว้หนึ่ง ขอกด F ก่อนนะครับ
It seems we have an unruly patient on the loose that must be dealt with.
โอเค ถ้า พร้อมแล้ว ready
Lethal mercy is authorized.
go ไปกันครับผมไปกัน
They might be invisible to the eye, but they can't hide the sound.
ครับผมโอ้โหมาถึงก็เสียวกันตั้งแต่เริ่มเลยนะ
Stay alert.
อย่าลกอย่าลกเราจะตายไม่ได้นะ <laughs> มาตอนแรกก็เกือบตายแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไม่รีบ แต่ก็ต้องรีบเพราะไม่งั้น เรา จะไม่ผ่าน ไอ้น่ะในแผนที่นะ minimap เนี่ยมันมีไอ้ตรงซอกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีลิฟต์อยู่อ่ะผมว่านะเว้ยความลับมันต้อง อย่ามาอย่ามาหมออย่ามา ดูดมาดูดมาดูดมาโอเคโอเคโอเคโอ้ยอุ้ย ผมว่าผมไปไม่รอดแน่เลยวะ ดูท่าแล้ว เกือบตายมาสองรอบแล้วโอเคไปต่อ100 shard stack ดูดมาดูดมาโอ้โหมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ มาขอล่องหนก่อนนะขอล่องหนก่อนนะโอเคเกือบเปลี่ยน skill ไม่ทันโถยเมื่อกี้โอเคตรงนี้มีลิฟต์กดไปหนึ่งที มีให้หน่อยมีให้หน่อยกูไม่มีงั้นเราไปต่อนะครับไปต่อนะครับ บึ้ม โอ้โหแล้วไปเหลืออะไรตรงนู้นอีกอันหนึ่งวะเนี่ย อุ้ยเราจะกินเหลือไม่ได้นะครับต้องกินให้หมดต้องกินให้หมดตรงนี้มีลิฟต์ตรงนี้มีลิฟต์แต่น่าจะเปิดไม่ได้นะดูใน minimap และนี่มันอะไรวะ อ๋อ โถ่ก็นึกว่าที่เปิดลิฟต์ไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ เจลล้างมือ ตรงนี้เปิดได้โอเคไม่มี หรือเราต้องรอในลิฟต์วะต้องเลือกลิฟต์ที่ถูกอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะเอาความลับแต่ผมก็ว่า มันไม่น่าจะใช่มันไม่น่าใช่อุ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ถึงเวลาใช้ ยังไม่ถึงเวลาใช้ เปลี่ยนเป็นล่องหนโอเคเดินต่อไปเดินต่อไปได้ extra life 200 shard stack แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ shard stack เพราะว่า หมายถึงเราไม่จำเป็นต้องใช้ extra life เพราะว่าเราจะตายไม่ได้อุ้ยโอ้โหมีเฉยเลยอันนี้มีเฉยเลยก็สวยดีครับขออีกได้ไหมสักหนึ่งอันขอสักหนึ่งอันนะ โอเคมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลตรงนี้โอ้โหดูดไม่ได้ skill ยังไม่ดี cooldown เดินมา ตรงนี้ ยังไม่ดูดก่อนแล้วกันเปลี่ยนเป็นวิ่ง วิ่งมา ดูดมาตรงนี้โอเคสวย โอ้โหเจอเหรอเจอเหรอ อุ้ยเกือบไปแล้วผมขอกลับมาแป๊บนึงโอเค ผมจะกลับไปดู skill ยัง cooldown ไม่เสร็จเลย โอ้โหขอ stun ครับผมขอใช้สิทธิ์ stun หนึ่งที่ เหมือนมันเห็นนะเหมือนมันเห็น โอเค โอเคด้านหน้าเหมือนจะมีนี่ไง bonus shard นะครับ ทำให้เราเห็น ศัตรูทั้งหมดในแผนที่ ว้ามา ตรงนี้ เมื่อกี้เราเจอไปกี่ชิ้นแล้ววะชิ้นหนึ่งเนาะตรงนี้มี bonus shard อีกชิ้นหนึ่งครับเป็น enemy stun ไปโอ้โหแล้วเรา <laughs> จะไปกด อีกทำไมวะเนี่ยมองเห็นช่างมัน อุ้ยเดี๋ยว มันอยู่อีกซอยหนึ่งเองมันอยู่อีกซอยหนึ่งนี่เอง ขอดูดละครับดูดละครับ ดูดละครับด้านหน้ามีหนึ่งตัว stun ไปก่อน stun ไปก่อน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหมอโอเคเหลือ4ชิ้นเท่านั้น4ชิ้นเท่านั้นอยู่ด้านหน้านี่เองด้านหน้านี่เอง ดูดมาโอเคครบพอดี เสียววูบวาบวูบวาบเดี๋ยวผมขอหาลิฟต์ก่อนมันต้องมีลิฟต์อีกสักที่ดูในแผนที่ฮะมันจะมีซอกหลืบ นี่ไงเจอแล้วโอเคขอสักชิ้นขอสักชิ้นขอสักโอ้โห จัดไปตามคำขอครับผมเอาละตอนนี้ก็เลี้ยวมาทางซ้ายก่อนแล้วกันทางซ้ายมีลิฟต์2อันตรงนี้เปิดไปแล้ว ตรงนู้นเปิดยัง ในแผนที่เปิดไปแล้วโอเคแสดงว่าซอยนี้เราเปิดครบแล้วครับเราจะเสียเวลากับความลับมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราต้อง แป๊บนึง โอเคเปิดหมดแล้ว ขอให้เราเปิดหมดทุกลิฟต์แล้วแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเราเปิดไม่หมดเนี่ย เราไม่ผ่านนะ เอาระวาร์ปมาตรงนี้ไม่มีโอเค จับไป ลุ้นมากตอนนี้นะฮะ ถ้าเราพลาดแม้แต่อันเดียวเราก็ต้องกลับมาทำใหม่ทั้งหมด เอาละ warp โอเคตรงนี้เปลี่ยนเป็น stun ก่อนเพราะผมจำได้ด้านหน้ามี cutscene ที่มันจะมี2ตัวกระโดดลงมา ผมสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะมีนะไม่มีหรอตอนแรกผมคิดไว้ก่อนจะมาทำเนี่ยผมว่าตรงจุดนี้ตรงหลังรถน่าจะมีนะ สุดท้ายก็ไม่มี cutscene skip ได้ไหมลองกด P โอเค skip ได้ละมั้งอุ้ยเกือบโดนเดินผิดทางไปจัดไปครับตรงนี้มีซอก ไม่มีนะ โอเคไม่มีก็ไปต่ออย่าพลาดก็พอไป ไม่น่าจะมีนะฮะโอเคผ่านโซนแรกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเรา พลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับในโซนแรก แต่ก็ขอให้ไม่พลาดละกันเพราะถ้าพลาดแล้วแล้วก็ ผมต้องเหนื่อยอีกรอบ ไป เดินลงโซนต่อไปนี้แหละคือโซนปัญหาเพราะว่าจะมีกับดักเยอะมากมากเอาละขอวิ่ง เปลี่ยน ตรงนี้ cutscene skip ได้ป่ะเอ่ยโอเค skip ได้นะครับ
Oh, careless oaf.
skip ได้ก็สวย ครับเพราะผมรีบอยู่โอเคกด
In case you didn't notice, they're trying to kill you.
F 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 กระทืบโอเคสวยต
That was close.
รงนี้เนี่ยผมจำไม่ผิดน่าจะใช้ warp นะครับผมเพราะว่าต้อง warp หลบคุณแม่เจ๊ใหญ่แล้วก็
You need to find a way to get past her.
Primal Fear stun มัน
Use your brain.
โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวขอรอให้ตัวหน้าเนี่ยมันหันไปทางขวาก่อนแล้วกันนะดูใน minimap รอ 3 2 1 ไป
You need to find a way to get past her.
stun แล้วก็
Use your brain.
warp ล่องหนวิ่งนี่แหละมันเป็นแผนที่ perfecto perfecto อุ้ยดู
Are you kidding me?
ทำไมเมื่อกี้
He escaped!
warp ติดวะเนี่ยติดบ้าอะไรเกือบไปแล้ว
This is unacceptable. We will not accept unruly
Therapy.
โอเค
patients.
ดูดมาปรับ
Be careful that you don't actually become.
เป็นจอใหญ่ เอาละ350 shard แล้วนะ shard stack 350แล้วเอาละ ขอ telekinesis party ไปด้วย ตรงนี้มีนี่หว่ามีมัน เดี๋ยวหลบหลังเสาก่อนตรงนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนดีไหมผมว่าผมเก็บข้างบนก่อนดีกว่าแล้วกันนะ เฮ้ยใน minimap ทำไมด้านขวามันมีซอยแปลกๆเดี๋ยว ลองเข้าซอยยาวๆนี่มันอะไรกันซอยยาวๆนี่มันอะไรกัน ผมว่าต้องมี ดูซ้ายดูขวาดีๆ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงล่ะความลับของเรา มันอยู่นี่นี่เองโอ้โหทางเข้าเลยนี่หว่า เนิร์ดมา จัดมาไม่ได้กินนะบอกเลยไม่ต้องมากินผม เพราะผมคำนวณเอาไว้แล้ว เดี๋ยวมันมีอีกตัวมาเหรอ ตัวเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว อีกตัวมาไม่เอานะ ขอล่องหนก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราจะได้ให้มันมองไม่เห็นโอเค500 shard stack จะได้ extra life มาอีกหนึ่งชีวิตแต่เราคงไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่ให้ตายยังไงล่ะ ขอดูดตรงนี้มาโอ้โหด้านบนมันมีตัวนะเว้ยด้านบนมันมีตัวนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป วิ่ง warp วิ่ง warp มา อุ้ยกับดักนี่หว่าเพิ่งเห็น ด้านหน้ามี เอ้ยกับดักกับดักกับดักโอ้โหเฉียดฉิวไปนิดเดียวโอ้ โหเสียวเสียวเสียววูบวาบโอเค warp แล้วก็เปลี่ยนเป็น Primal Fear ดูตรงนี้โอ้โหด้านบนเหลืออีกหนึ่งอันน่ะ เราดูดเอาแล้วกัน โอ้ยโอ้ยผมขอก่อนนะผมขอก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะขอละ40ชิ้นอีก40ชิ้นเท่านั้นครับผมคุณผู้ชม โอเคลงมาไม่มีกับดักอะไรมาก
Accessible nightmare I've ever encountered.
ดูด มา ซอยหลังนี้น่าจะเยอะเดี๋ยวผมว่าละด่านนี้มันเจ้าเล่ห์ มันซ่อนกับดักไว้ตรงมุมผมละตายบ่อยครั้งที่แล้วผมละ ไม่ยอมติดกับอย่างแน่นอน ตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวต้องระมัดระวังนะฮะอุ้ยชิบหายแล้วกดผิด skill สอยเวลานี้ warp มา9ชิ้น เทเลไป โอเคดูดมา ดูดมา โอ้โหแล้วโอเคดีที่เดี๋ยว ระวังระวัง ระวังหน่อยระวังหน่อย2ชิ้น2ชิ้นโอเคครบครับผม ในระหว่างนี้ผมขอหาหน่อยแล้วกันนะ ผมขอหาหน่อย ความลับน่ะอุ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันต้องมีความลับอีก แน่นอนหรือเปล่า เพื่อความชัวร์ผมจะไม่พลาดมัน ผมจะไม่พลาดมันแน่ๆ ผมจะไม่ยอมพลาดมันเป็นอันขาด ด้านบนนี้มันต้องมีดิ ด้านบนนี้เราเก็บไปแค่ชิ้นเดียวผมว่าอันนี้2แน่เลย โซนแรก2โซนหลัง2ต้องมีให้ผมแน่ต้องมีให้ผมหน่อย ว่าไปโอเคสวย ไม่มีเหรอไม่มีจริงดิ แน่ใจนะว่าไม่มี ดูใน minimap ก็ไม่มีเลยจริงๆนั่นแหละ มันมีซอยลับเปล่าวะ ซอยลับ ซอยลับก็ไม่น่าจะมีนะผมพยายามมองหาอยู่คุณผู้ชมช่วยผมด้วยโอ้ย โอเค ต้องมาระวังกับดักด้วยเนี่ย อันตรายเหลือเกินโอ้โหด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเมื่อกี้นี่ไง ที่ที่เราตายบ่อย มักเป็น โอเควับ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ครบแล้วใช่ไหม ขอให้ครบแล้วแล้วกันนะ ขอให้อย่างเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงด้านหน้า นี่ไงแดงๆเห็นไหม ครั้งที่แล้วเราเดินผ่านเราไม่เห็นนะมันมีห้องอยู่ข้างบนด้วยโอเค Telekinesis มีตัวไหมเอ่ย โอเคเดินผ่านไปได้ เสียว จัดเลยตอนนี้โอเคเก็บมาตอนนี้เราก็ได้ประมาณกี่ชิ้นแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้นับซะด้วยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านว่ากลัวไม่ผ่านอย่างเลยวะ เพราะโซนเมื่อกี้เราก็เช็คดีแล้ว นะ
Now get out of this twisted hospital.
คุณผู้ชมเป็นพยานให้ผมนะผมเช็คดีแล้ว ความลับเนี่ย โอเค ไปต่อวับ
Malik's not alone.
โซนต่อไปเนี่ยนะ
Maybe he's smart.
ปัญหาเพราะว่าโซนนี้เป็นบอสแล้วเราก็จะตายไม่ได้ด้วยมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น skill ที่ ใช้บ่อยที่สุดก่อนนะครับเป็น2 skill นี้เพราะว่าเป็น skill ที่สำคัญทั้งคู่เลยในการใช้สู้กับเจ๊ใหญ่ของเรานั่นเอง เจ๊ มาละเจ๊ผมมาแล้วผมมาแก้มือครั้งนี้ผมจะไม่ตายให้เจ๊ไปแต่ครั้งเดียว skip ได้เปล่าโอเค skip ได้ตีไปหนึ่งทีตุบ ตับสวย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  ว้ามา รอเวลา
This is their idea of mercy.
อย่านะเจ๊อย่านะ <laughs> โอเค ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วมาเลยมาเลยขึ้นมาขึ้นมา กระโดดมากระโดดมา สตันแล้วก็ตุบ ตับ เน้นที่ขา เจ๊อย่าเจ๊อย่า รอผมก่อนรอผมก่อนผมขอวาร์ปแป๊บหนึ่งโอ้โหตัวนั้นกระโดดมาแล้วผมยังไม่พร้อมผมยังไม่มีเข็มโอเคตอนนี้มีเข็มแต่ Primal Fear ผมยังไม่พร้อมแต่พร้อมแล้วโอเคกระโดดมาได้เลยกระโดดมาได้เลย กระโดดมากระโดดมา อุ้ยเจ๊โกรธเจ๊โกรธเจ๊เกี้ยวกาดเจ๊เกี้ยวกาด stun เจ๊ ยืนให้ตรงลายแล้วก็ ตับ สวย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  ไปต่อครับผมไปต่อใจเย็นๆโอเคด้านหน้ามีทั้ง orb stun แล้วก็ เข็มฉีดยาวัคซีนคุณภาพ จัดมา ย้ายเสีย กระโดดขึ้นมาอันหน้าได้นะ อันหน้าได้อันนี้ กระโดดมาใหม่กระโดดมาใหม่ กระโดดมาใหม่ โอ้โห ไปอันไหนโอเคไปนู้นใช่ไหมได้ มาขึ้นมาสตันแล้วก็ ตุบเข้าไปทีนึง โดนสวยสวยสวยเน้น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  มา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  โอเค สตัน ลุ้นมากตอนนี้ผมต้อง คำนวณให้มันแม่นยำ ถ้าเราคำนวณพลาดแล้วก็เราจะตายได้ โอเค ตอนนี้ มีแล้วมีแล้วมีพร้อมแล้ว รอตัวกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาหน่อยกระโดดขึ้นมาหน่อย อันไหนโอ้โหอันหน้าเลยเหรออันหน้าได้ดีได้ดี จัดไปสตันไปก่อนแล้วก็ เจ๊เปลี่ยนเลนมาหน่อยเจ๊เปลี่ยนเลนมาหน่อย ตุบ อย่า